คลิปนี้เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้พูดถึงเหตุการณ์เครื่องบินโดยสารของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน เอส คิว สามสองหนึ่ง ประสบเหตุตกหลุมอากาศอย่างรุนแรง ระหว่างเดินทางจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษไปยังประเทศสิงคโปร์จนต้องนำเครื่องลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับอาจจะมาช้าหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมค่ามาม่าค่าปลากระป๋องให้กับแอดมินด้วยนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจากเหตุการณ์เครื่องบินโดยสารสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ประสบเหตุตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงระหว่างเดินทางจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษไปยังประเทศสิงคโปร์จนต้องนำเครื่องลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีรายงานผู้เสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บอีกสามสิบรายซึ่งมีผู้โดยสาร สองร้อยสิบเอ็ด คนและลูกเรือ สิบแปด คนข้อมูลจาก บี บี ซี News ระบุว่าผู้โดยสารเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เปิดเผยเหตุการณ์ที่พวกเขาเรียกว่าน่ากลัวอย่างยิ่งระหว่างที่เครื่องบินโดยสารซึ่งเดินทางมาจากลอนดอนตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงทำให้ผู้คนบนเครื่องบินและข้าวของกระเด็นกระดอนไปทั่วทั้งห้องโดยสารแอนดรูว์เดวิสชาวอังกฤษที่โดยสารบนเครื่องบินบอกว่ามีเสียงกรีดร้องที่ดังอย่างสยดสยองและเสียงที่ดังก้องในช่วงไม่กี่วินาทีแรกที่เครื่องบินตกหลุมอากาศสิ่งที่ผมจำได้มากที่สุดคือเห็นข้าวของต่างๆลอยอยู่ในอากาศผมถูกกาแฟหกราดมันเป็นการตกหลุมอากาศที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อเลยผู้โดยสารอีกคนกล่าวกับรอยเตอร์ว่าจู่ๆเครื่องบินก็เริ่มเอียงขึ้นและสั่นๆผมเริ่มเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและทันใดนั้นเครื่องก็วูบตกลงอย่างมากทุกคนที่นั่งอยู่และไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยโดนเหวี่ยงขึ้นไปบนเพดานเครื่องบินทันที และล่าสุดครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ลอเรน หว่องนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าวซึ่งเขาระบุว่าผมรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ผู้โดยสารและลูกเรือ สิบสอง คนบนเที่ยวบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ เอส คิว สามสองหนึ่ง กลับถึงสิงคโปร์อย่างปลอดภัยเมื่อเช้านี้โดยสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้นำเครื่องบินพร้อมเจ้าหน้าที่ไปรับทุกคนกลับมาในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวสิงคโปร์ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ในประเทศไทยสำหรับการสนับสนุนและให้การช่วยเหลือทางการแพทย์ตลอดจนดูแลผู้โดยสารและลูกเรือที่ได้รับผลกระทบผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและผู้เป็นที่รักของผู้เสียชีวิตอีกครั้งผมยังภาวนาขอให้ผู้บาดเจ็บหายดี และสามารถกลับบ้านได้โดยเร็วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยขอให้ผู้บาดเจ็บหายดีและกลับบ้านได้โดยเร็วนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ได้รับการสนับสนุนและให้การช่วยเหลือจากทางการแพทย์ของไทยตลอดจนการดูแลผู้โดยสารและลูกเรือที่ได้รับผลกระทบทำให้ชาวต่างชาติได้เข้ามาชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกส่วนของไทยนะครับที่ให้การช่วยเหลือว่าทำหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วเป็นมืออาชีพขอขอบคุณประเทศไทยที่ให้การช่วยเหลืออย่างอ่อนโยนจากแพทย์และพยาบาลความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันคนแรกนะเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับความรักของคุณประเทศไทยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ให้การช่วยเหลือแบบฉุกเฉินขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านขอให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องฟื้นตัวโดยเร็ว ความคิดเห็นคนถัดมาบอกว่าการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากคนไทยรวดเร็วเป็นมืออาชีพและมีความเห็นอกเห็นใจคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าขอบคุณประเทศไทยปลอดภัยมากที่ได้อยู่ในโรงพยาบาลและได้รับการดูแลอย่างอ่อนโยนจากแพทย์และพยาบาลขอบคุณคนไทยขอพระเจ้าอวยพรคุณและทุกคนที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ต่อมาครับเป็นคอมเมนต์ของชาวเมียนมาคนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับต้นๆเสมอในเรื่องการดูแลและการต้อนรับจากเมียนมาขอไว้อาลัยให้กับผู้โดยสารและลูกเรือทุกท่าน ต่อกันที่คอมเมนต์ของคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าฉันขอขอบคุณทางการไทยทุกคนที่ดำเนินการอย่างเป็นมืออาชีพตามรายงานของสื่อพวกเขายังจัดให้มีตำรวจจราจรนำรถพยาบาลทั้งหมดไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยทำได้ดีมากการต้อนรับแบบไทยแท้ของคุณได้รับการชื่นชมอย่างมากนอกจากนี้สื่ออย่าง ซี เอ็น เอ ยังได้รายงานข่าวที่ดีมากในทุกด้านครอบคลุมงานอย่างเป็นมืออาชีพขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและขอให้ท่านหายจากโรคโดยเร็วแต่อย่าลืมนักบินที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์โชคร้ายครั้งนี้แต่ก็สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารที่เหลือได้ทั้งหมดและลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิอย่างปลอดภัยทำได้ดี ความคิดเห็นถัดมาครับเรื่องนี้น่าเศร้ามากขอบคุณนักบินที่รีบเปลี่ยนเส้นทางเครื่องบินกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยและขอขอบคุณทางการไทยที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหน่วยบริการฉุกเฉินในกรุงเทพทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการจัดลำดับความสำคัญรับคัดแยกขนส่งและรักษาผู้ได้รับบาดเจ็บคนถัดมาครับได้ชื่นชมนักบินว่าการที่นักบินสามารถนำเครื่องขึ้นบินท่ามกลางความวุ่นวายที่รุนแรงและลงจอดอย่างปลอดภัยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ส่วนคนต่อมาได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตนเองว่าฉันเคยประสบกับสภาพอากาศปั่นป่วนรุนแรงมาก่อนตอนที่เครื่องบินพยายามจะลงจอดท่ามกลางลมกระโชกแรงเครื่องบินทั้งลำรู้สึกเหมือนกำลังจะพังมีการกระแทกอย่างรุนแรงสั่นสะเทือนโยกไปมาขึ้นลงราวกับรถไฟเหาะทำให้ถาดอาหารทั้งหมดหลุดจากชั้นวางทุกคนกลัวมากและฉันจะไม่หยุดอธิษฐานต่อพระเจ้าตลอดเวลา มันรุนแรงมากจนฉันยังตื่นตระหนกแม้หลังจากที่เราลงจอดและนั่งรถกลับบ้านเป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วก็ตามฉันมีอาการตื่นตระหนกผู้โดยสารทุกคนบนเที่ยวบินของเราต่างก็คิดว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตฉันจินตนาการได้แค่ว่าเที่ยวบินนี้จะผ่านไปได้อย่างไรต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องผู้โดยสารไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอันน่าสยดสยองขอชื่นชมนักบินด้วยความพร้อมรับมือภัยพิบัติของประเทศไทยก็น่ายกย่องเช่นเดียวกัน ถัดมาครับคนนี้คอมเมนต์สั้นๆว่าฉันรักประเทศไทยคนใจบุญมาก ต่อมาครับทำได้ดีมากประเทศไทยฉันอดไม่ได้ที่จะถามตัวเองว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นบนน่านฟ้าของประเทศของฉันหรือไม่จะเกิดอะไรขึ้นหากเครื่องบินลงจอดที่ เจ เค ไอ เอ เหตุการณ์เหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้และเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ได้ยินว่าความตายก็เกิดขึ้นขอแสดงความห่วงใยทุกคนที่ได้รับผลกระทบความคิดเห็นคนถัดมาครับฉันเคยพบกับความปั่นป่วนที่ค่อนข้างรุนแรงในอดีตและหลังจากนั้นหัวใจของฉันก็เต้นแรงอย่างแน่นอนความวุ่นวายครั้งนี้คงจะเลวร้ายมากจนสุภาพบุรุษคนนั้นหัวใจวายและจากไปซึ่งจากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาได้ตอบว่าเครื่องบินดิ่งลง เจ็ดพัน ฟุตในสองนาทีจากนั้นคนถัดมาได้เข้ามาเสริมว่า หกพัน ฟุตในสามนาทีส่วนคนต่อมาครับเสริมต่อไปว่าสำหรับฉันดูเหมือนสายการบินพยายามช่วยชีวิตชายคนนี้จากภาวะหัวใจวายไม่ใช่การบาดเจ็บจากความวุ่นวายอย่างรุนแรงขอให้โชคดีความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าตั้งใจว่าจะขึ้นเครื่องเที่ยวบิน เอส คิว สามสองหนึ่ง กลับสิงคโปร์แต่เลื่อนไปเป็นเที่ยวบินที่ ยี่สิบสอง แทนเพราะได้เจอกับเพื่อนเก่าจึงตัดสินใจขยายเวลาออกไปอีกวันเพื่อจะได้ไปกินข้าวเย็นด้วยกันไม่อย่างนั้นก็เป็นหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บฉันขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ฉันขอส่งกำลังใจให้กับพวกเขาอย่างสุดหัวใจและขอให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บฟื้นตัวโดยเร็วคนถัดมาครับเขาบอกว่าลองคิดดูหลังจากเหตุการณ์นี้ผู้โดยสารจะหวาดระแวงที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยทันทีที่ได้ยินข้อความเสียงปั่นป่วนที่ส่งเสียงผ่านอินเตอร์คอมซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีถัดมาครับคนนี้บอกว่าเสียใจกับการสูญเสียและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในประเทศไทยที่ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ คนถัดมาครับเราต้องขอขอบคุณประเทศไทยสำหรับความพยายามที่จะช่วยเหลือขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้นคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นคนไทยซึ่งเขาบอกว่าฉันอยู่ในประเทศไทยผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศของเราช่วยสนับสนุนเที่ยวบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์ในครั้งนี้ประเทศของเราทำดีที่สุดแล้วซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าที่ไทยสนับสนุนไปทั้งหมดจะจัดการโดยสิงคโปร์แอร์ไลน์สายการบินรวยมากติดสิบสายการบินที่รวยที่สุดในโลกสายการบินสิงคโปร์จะเป็นผู้คืนเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดจากนั้นครับคนถัดมาได้เสริมว่าขอบคุณประเทศไทยความช่วยเหลือของคุณได้รับการชื่นชมอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาครับฉันได้รับการฟังบรรยายสรุปจากสจวตในปี สองพ พันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกี่ยวกับผลที่ตามมากับอันตรายจากความวุ่นวาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฉันคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อนั่งเครื่อง ผู้คนรู้สึกสบายใจกับความปลอดภัยมากเกินไป การบาดเจ็บจำนวนมากสามารถป้องกันได้ด้วยกิจวัตรง่ายๆเช่นนี้ ต่อกันที่คนต่อมาครับ คนนี้เขาบอกว่า รายงานที่ดีเยี่ยมและการดูแลที่เป็นเลิศจากประเทศไทย คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ตลอดเวลา และคอมเมนต์สุดท้ายครับ คนนี้บอกว่า นี่เป็นเครื่องเตือนใจสูงสุดที่จะไม่ทำแบบเดิม เป็นข้อผิดพลาดที่ร้ายแรง และเกิดขึ้นน้อยมากบนเครื่องบิน ขอบคุณประเทศไทยที่ช่วยเหลือประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัว และสะเทือนใจเช่นนี้ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับที่ได้เข้ามาชื่นชมประเทศไทย แล้วก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดไปกันใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ